Do you feel the vibe?
สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับรายการ VzaMaking อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Boomz นั่นเองนะครับผม อุ้ยลืม ผู้ร่วมรายการอีกแล้ว คนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะก็คือ นั่นแหละครับผม ตามเสียงฮะ
The cat จ้า
<laughs>
<laughs> คนเดิมนะฮะ <laughs> เบื่อหรือยังเอ่ย
ผมว่าทุกคนคงเบื่อกันแล้ว
ได้ไปเปลี่ยนคนไปไม่ต้องมาแพ้กับเราหรอก
เดี๋ยว <laughs> ในระหว่างนี้ก็ ก่อนที่จะไปเริ่มเกมกันนะ ขอรับของนิดนึงนะครับผม เนื่องจากไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วนะฮะ ปีเหรอวะ
ไม่ถึงปีมั้งโอ้โห
เฮ้ย
มันจะมีครั้งใหม่
ถึงเลยเหอะเพื่อความยืนยาว
เราไม่สนนะคะคุกเกี่ยวเยอะใช้ไปเถอะ <laughs> ที่ใช้จ่ายก็ไม่ใช่เราอยู่แล้ว
เราเนี่ย
ใช้จ่ายไม่ใช่เราอยู่แล้วนะ
ไอเราก็
เอาไปเถอะคุกกี้ฟรี
ตอนแรกว่าก็ว่าจะแบบตัวนึงเล่นตัวผู้ชายนะ อีกตัวเล่นตัวผู้หญิงจะได้แบบว่าไม่ต้องหาคู่นะฮะ อันนี้ก็เลยกดผิดฮะ ผู้ชายผู้ชาย เกย์ได้ไหมเกมนี้
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
ก็ยากอยู่นะ <laughs> ถุย
เอ้ยดูท่านผู้ชมดูนะ
เฮ้ย อนาคตเซิร์ฟนี้เขาเห็นบอกจะเปลี่ยนให้เป็นแปลงเพศได้แล้ว
เนี่ย
รู้สึกว่าจะบอกเมื่อ
เมื่อไหร่
ปีที่แล้วว่าจะ น่าว่าจะทำนะฮะ จนตอนนี้ก็ยังไม่ทำเลยฮะ <laughs> ยังปรับปรุงอยู่เช่นเคยนะครับผม
โอ้อย่าว่าเขาอย่างนั้น มันมีเยอะจังว่าไอ้อ้อย
<laughs>
ดูความกาก
เราแบบลวกๆฮะ
ของน้องนะดู
ตามแถวฮะ เงินเยอะไม่ต้องห่วง
เยอะ
ถือว่าเซิร์ฟนี้แจกคุกกี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่
แจกคุกกี้เยอะพอสมควรนะครับผม
โอ้ย โอ้ยรู้สึกดวงไม่ค่อยมี
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม
โอ้
เรื่องเซิร์ฟ ดีนะฮะ เป็นของเถื่อนนะครับผม
ได้แล้ว
ไม่ใช่ของแท้นะฮะ
ไม่ของ
ของแท้คงหมดเป็นหมื่นนะฮะ ก็คงไม่เทพนะ ผมว่านะ
เอ
ผมว่าน่าจะขนาดนั้นแหละ
๊เราเก็บไว้เสร็จแล้วนะ ปริศนาอะไร
เงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ปริศนาได้หรอไม่ได้เล่นมาตั้งนานไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เหมือนกันแหละ ถ้าอย่างกับผมรู้เรื่องนะ
เนี่ยเพียบเลย ลูกเต่าก็มีอันนี้มาเล่นยังไง
อ้าว ไอ้นี่หาย ช่างมันเถอะมุกหายนะฮะ
ลูกสาวเล่นยังไง อะ
มุกหายมุกหาย
เราหายเหรออะไรอะ
เปล่ามุกที่มันกดรับมันหาย <laughs> รอบนี้เล่นฟรี2ครั้งเพราะฉะนั้นเรากดเดินเลยครับผมเกม
<laughs>
ได้บูมแมลงมาอันหนึ่งนะครับผมอันต่อไปได้3ครับผม1 2ได้แหวนวงเอามาทำไมวะ <laughs> ได้5นะครับผม1 2 3 4 5ได้
โอ้ของเรา
VIP 1อันนะครับผมแม่งใช้ไม่เคยได้ฮะ
ทำไมรู้สึกตัวละครหัวล้านอ้าว
<laughs>
ตัวละครหัวล้านอ่ะ
ก็นะฮะเราจะมาดูตัวละครของอีกคนนึงกันนะครับผมซึ่งก็ชื่อคล้ายๆกับผมนั่นแหละก็คือตัวผมเองนะก็เฟี้ยว เหมือนแหวนจะหมดไปอีกอันวง
คนไหนคนนี้
<laughs> นะระหว่างนี้เราก็เฮ้ยเดี๋ยว ลืมเล่นอันนี้ไปได้ไงเนี่ยโอ้
นี่เราจะใช้
ระดับแล้วระดับเราแล้วนะครับผมนี่เปิด ปก <laughs> ถ้ามาเต็มขนาดนี้ผมขอเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะ บรรยายให้หน่อยแล้วกันนะครับผมตอนที่ผมใช้เมาส์ Razer นะครับผมเมื่อกี้เผลอเปิดโปรแกรมให้เขาดูนะฮะ
โอ้โหอย่างนี้ก็มีนะคะ
เปิดโปรแกรมให้เขาดูเต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้นี้อย่างที่เห็นนะฮะ
ไปโปรโมทให้เขา เต็มที่เลยค่ะ
ไม่โปรโมทได้ไงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก เปิดมาเต็มหน้าจอเลยครับเมื่อกี้นี้
โอ้ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่โปรโมทให้ไม่ได้แล้วนะ
ใครค่ะ
คีย์บอร์ด Razer นะครับผมไมค์ Razer นะฮะเมาส์กับ Razer นะครับผมแป้นเอ้ยแผ่นรองเมาส์กับ Razer นะครับผม สาวก Razer ค่ายงูสีเขียวระวังเป็นพิษเป็นภัยแก่ผู้คนได้นะครับผม
ใจเย็น
<laughs> บางทีก็พูดรัวจะลิ้นพันนะ
อันนี้ตัวละครของเขานะคะที่เขาให้เรา ไปดูตัวละคร
ใครให้ฮะ
โอเคค่ะเขาให้ยืมมา
<laughs> ให้ยืมแต่เขาเซฟรหัสผมไปแล้วฮะ
เขาให้เรายืมมาฮะ เรื่อง นี่นะคะนี่ตัวละครเขาโคตรน่ารักดูสิโอ้โหน่ารักมากเลย ตาบ้องแบวมาก็ดูทรงผมอะหัวยุ่งอะไม่รู้จักวงจักหวี
<laughs> <sighs> เปิดหีบแป๊บ
แล้วหัวมันยุ่งอ่ะไม่รู้จักวงตระกูลจริงๆอ่ะ
ไปเราไปลงเกาะกันดีกว่า
มาสิควรอ่ะดี
เกมนี้ เอ้ย เซิร์ฟนี้มีลงเกาะแล้วครับผม อ้าว ใครเข้ามา ใครเข้ามาไม่รู้เตะก่อน ห้องเต็มอีกดีมาก มาเร็ว
ไม่
เออ เรียบร้อย เย่ เซิร์ฟนี้มีลงเกาะแล้วครับผม ประสิทธิภาพของการลงเกาะก็คือ จะเป็นการปั๊มเวลที่ เต็มประสิทธิภาพมากนะฮะ คือถ้าเล่นครั้งแรกจากเวล 25 มาก็ประมาณ 37 แล้วประมาณนั้น <laughs> ถ้าเล่นเกาะครั้งแรกนะ แต่ข้อเสียคือมันเล่นได้วันละครั้งนะครับผม ไปเต็มที่นะฮะ
มา จำไว้ โอ้ยขึ้น ตั้ง
นะฮะ MVP เน็ตอีกแล้วนะครับผม
ขึ้นมาแล้ว
0%
โอ้หน่อยเน็ตยิ่งแย่ๆอยู่ ไม่ใช่เน็ตดีแบบนายนี่
โอ้ เราก็ใช้ว่าเน็ตจะดีนะฮะ
ไม่ได้เล่นมานานนะคะดูความกากเรามาดูความกากของ The Cat กันดีกว่า
เฮ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
โอ้โหไม่เล่นตั้งนาน อุ้ย ว้ายลืม skill
เอ้ยเลยเอาไม่เลย
เอาไม่เป็นไรก็ตายอยู่ดี
<laughs> โดนยิงโดนหัวไป headshot headshot ยิงให้ตาย เออ ไม่ตาย ยังไง เหลือเลือดหนึ่ง เออ สีเทาเลย
น่ารักอ่ะไม่อยากจะยิงพวกนางเลยพวกนางน่ารักมาก
เดี๋ยวรอดูตัวหลังๆว่านางจะน่ารักอีกไหม
<laughs>
<laughs>
เสียงอ่ะเสียงก็โอ้
ผมปิดเพลงนี้แล้วสินะ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เปิดเสียงหน่อยแล้วกัน
เราเพลงเรียบร้อยแล้ว อันติเราจะยังไม่ใช้นะจ๊ะ
อ้าว ยิ
อ้าว
งข้ามมา นี่นะฮะ น่ารักของคุณนะครับผม
ยิงค่ะ <laughs> ความน่ารักนะคะมีสองตาด้วย
น่ารักไหมล่ะเนี่ย
น่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยว นี่เรียบร้อย นัดเดียวจอด อ้าว นี่ไงน่ารักคุณแล้ว
น่ารักมากเลยเหลือตาเดียว แล้ว
<laughs> เนี่ยเขาไม่ให้ตาที่สองเลยเขาบอกตาเดียวเลยเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
<laughs>
ไม่ตาย
ถึกนะถึก
โอ้ภาษาอะไรไม่รู้ เรื่อง
ปล่อยมันไปนะอุ้ย <laughs> เขาหายไปแล้วกลับมาแล้วนะ
เกือบไปแล้ว คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเกือบไปแล้ว
ดูพลังต่อสู้ของแต่ละคนนะอันนี้ของผมนะครับผมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนละ14ล้านนะครับผมของคุณ6ล้านนะฮะ <laughs> พลังต่อสู้ช่างแตกต่างกันลิบลับนะฮะตาหน้าเราจะมา1-1กันดีกว่านะครับผม
ไม่ฮะเราจะไม่1-1นะฮะ เราจะไม่มี
<laughs> หน่อยหน้าโหเพื่อท่านผู้ชม
ค่ะ ไม่มีทาง
บางท่านอาจจะมี request ขึ้นมาก็ได้นะฮะ
ไม่มีทางไม่มีหรอกยังไงก็ไม่มีผู้ชมไม่แกล้งเราขนาดนั้นหรอก
แหละ
คนรักเรา ไม่แกล้งเราหรอก
ก็ถ้าให้เล่นใหม่นะฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าจะให้1-1กันไหมนะครับผมไว้channel ใด channel หนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วเราจะมาติดตามกันภาค2นะครับผม
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ก็ ตายแล้วนะฮะ น่ารักของคุณอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ยไอ้ชอบไอ้น่ารักดี
<laughs> เสียงดังมากฮะเวลายิงตายนะฮะ
ใช่นะฮะดัง ของกระผมดังที่สุดของกระผม
<laughs> ก็นะ
เดี๋ยวสักหน่อยคงไม่เสียหาย โอเค
ยอเย้ <laughs>
อะไรของเธอเนี่ย
ยิงไป โอ้โหดังมาก
ไม่ตายโอ้โห
<laughs> คุณก็โอ้โหกระสุนเบาจังเลยเนี่ย
อะไรหรอจะไม่รู้เลยหรอ
เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยทำอย่างเงี้ยเป็นเปล่า
โอ้โหเราไม่ได้เก่งเหมือนนายนะ
นี่น่ารัก
โอ้โห ไปรู้สึกมากว่า
ตัวนี้ต้อง ลด speed ลงหน่อยนะตัวมันเตี้ยนะครับผม เรียบร้อยโดนหัว headshot เอา
อ้าว
ยิงดินเหรอคุณ
ดูความ นี่แม่งไม่ได้เล่นตั้งนาน
โอ้ดูเลือดคุณเนี้ยจะหมดอยู่ลำล่อแล้วนะฮะ
หมดว่า เหลือตั้งเยอะ
ดูจาก <laughs> นั่นแหละ <laughs> เออ
อะไร
ยิงที150,000ครับผม <laughs>
แรงกว่าเรานะคะอย่าบอกเลย ให้เขาว่าเล่น PVP กับเรานี่ไม่ได้แน่นอน
เออ <laughs> เลย
เล่นอะไรของนายเนี่ยโอ้โห
อ๋อเล่นเกมฮะเล่นเกม Boomz ฮะ
ก็เลย
<laughs> เพ ddtank Thailand เลยฮะ
กลัว
ก็เซิร์ฟเนี้ยแหละอ้าวเลยอีกแล้ว
โอ้เล่นอะไร
เล่นเกมฮะ playdddtankthailand.com เลยฮะเซิร์ฟเนี้ยแหละฮะ เอาเลยอีกแล้ว โอ้ย
นายเป็นคนโรย จ้า
โอ้คุณเป็นคนอย่างนี้เหรอ
โอ้ปากมันรัวไปหน่อย
ระดับนี้ต้องไม่เลยแล้ว เออต่ำกว่าเกณฑ์อีกรอบนี้
ไม่รู้จักโม่
เอาเข้าไปฮะ
เดี๋ยว
ใช้สัตว์เลี้ยงหน่อยครับผมใช้แมวหน่อยเออ
อืม
ใช้แมวหน่อยเออ
ตายหน่อย นี่เหมือนเด็กเลยกุมารทองหรือเปล่า
เงี้ย ก็
เนี่ย
200,000ไอ้120,000นี่ดูสัตว์เลี้ยงของผมนะอยู่ทางขวาบนนะครับผมนั่นแหละตรงกลางฮะน้องแมวน้องแมวนะครับผมเวล60
ต้อง น้องแมวเวล60นะคะ
ของคุณเลยฮะนกแก้วนะครับผมเวล56นะฮะ
น่ารัก
ตั้งแต่ผมไม่ได้เล่นตัวนั้นมาผมก็ไม่ได้อัพอีกเลยนะฮะ <laughs> คุณเวล61แล้วนี่คุณไปอัพเป็นเวล61ดิ เอาอาหารให้มันกิน <laughs> เดี๋ยวเวลก็อัพเอง <laughs> สัตว์เลี้ยงของแต่ละตัวนะฮะจะเวล อัพตามที่เวลของตัวละครอัพนะฮะเวลสัตว์เลี้ยงตันเวล60นะครับผมผมเวล65มันก็ไม่ตันไปเวล65แล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ <laughs> เห็นเขาบอกว่ามันไปตามเวลตัวละครไม่ใช่เหรอทำไมมันเวล65แล้วมันเป็นเวล60อยู่ดีอ่ะมันให้อาหารไม่ได้แล้วนะ ดูเลื่อนเหลือคุณเหลือครึ่งละหนึ่งนะฮะ ครึ่งหลอด
โอ้เดี๋ยว
ก็ตาย
อ้าว
ตัวต่อไปแล้วครับผมก็น่ารัก
ขอฮิวตัวเองแป๊บ เราก็อยู่สักข้างหน้าเลยนะ
ทำไมล่ะเอาเลอะไม่ถึงอีก
เอ้ยสูงไปไหนลงมา
<laughs> ไม่ถึงไงโห ไม่อะไรยิงไปเลย
จะ
ผนึกใช้ได้แค่รอบเดียว
ตายจะตายเลย
ต่อครั้ง
อืม อืม
ให้อย่างดีๆแล้วนะฮะ ก็
ฮิว double นะคะเขาเรียกว่าฮิว double
<laughs> ผนึกผมเป็นรุ่นหัวใจสีเขียวนะฮะ เหมาะกับลาเซอร์ดีนะครับผม
แน่
<laughs> ถือว่าโปรโมทให้แล้วก็โปรโมทไปเลยนะครับผม
เอาสปอนเซอร์ไปด้วยไหม
สปอนเซอร์ไม่ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ <laughs> ถือว่าเมื่อกี้เห็นโปรแกรมที่ผมใช้แล้วก็โปรโมทไปเลยนะครับผม เดี๋ยวใส่ intro คลิปไว้หลังคลิปด้วยนะฮะ
เย้
<laughs> เพื่อความสมจริงสมจังนะฮะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมาใส่ intro ไว้หลังคลิปนะฮะ
โอ้ไม่ตาย นั่นเลย โอ้ยตัวตายแล้วจะตายแล้วสิ
เรียบร้อยตายแล้วนะฮะ นี่คือตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับผม
เออไปได้
Winner เย้ พอจบแล้วจบแล้วนะครับผม
วิ่ง
มันก็จะออกจากห้องให้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีของขวัญส่งมาทางจดหมายนะครับผม ให้คุณกดรับไปนี่ฮะ เต็มเลยนะครับผม กดรับไปเลยนะฮะ กดติ๊กถูกไปเลย
รู้สึกกะมากเลยฮะ
แล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะฮะ อ้าว อ๋อ รับทั้งหมดนะฮะ ไม่ใช่เลือกคลิกเลือกทั้งหมด
รับทั้งหมดไม่ใช่เรื่องทั้งหมด
<laughs> รับทั้งหมดนะครับผม เราจะมาเปิดทีละอันเลยนะครับผม ในระหว่างเปิดอาจจะแหลกเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ เนื่องจาก มันเป็นไอเทมที่ให้เยอะมาก
ของอัวอัดนะคะของอัวอัด
<laughs> นะฮะแหลกแล้วนะครับผมแหลกแล้ว โอ้โห นี่ฮะ
อัวอัดจะค้างเลยอ่ะเปิดทั้งหมดนะคะค้างเลย
นี่ขนาดผมเล่นคอมเนี่ยยังแหลกเลยเนี่ย
การ
เนี่ย <laughs> ดูมันให้นะ ดูเขาให้นะ แต่ก็ไม่ได้แหลก ไม่ได้ค้างนานขนาดนั้นนะ ก็ถือยังแบบว่าเร็วอยู่นะครับผม
โอ้ยตังนะฮะ
<laughs> เราจะมาเปิดแต่ละอันให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม
เปิดให้เขาดูไปเลย อี
อันหลังๆเริ่มไม่มีอะไรฮะจำนวนยิ่งน้อยคอมยิ่งไม่แหลกนะครับ
ของอัวยังค้างเหมือนเดิมนะ
<laughs> โอ้ นี่ไงมีไป ไอเทมแล้วมีไปกระเป๋าไอเทมแล้ว
โอ้ย แหลก
โอเคครับผม นี่ฮะจะได้ยา EXP เวล5จำ เวล5ก็คือ 20,000 แต้มนะฮะจำนวนเท่าไหร่ฮะ708กับ 583นะฮะ
500
ว้าว ไปบวกลบกันเอาเองนะครับผม <laughs> ใช้ไปเลยแล้วผมเวลตันแล้วใช้ไปก็เท่านั้นนะฮะไออันนี้รู้สึกจะเป็น บารมีนะฮะก็คือจะเข้าไปอยู่ใน อันนี้นะฮะ ในอันเนี้ย
เย้
อันเนี้ย <laughs> หรือว่า
ไปด้วยกัน เย้
รู้สึกจะเวลอัพนะเนี่ยเรา <laughs> ใช่ไหม
เสียงเต้น yes sir
โอ้โหเปิด98 900กว่าอันค้างเลย
อืม
<laughs> ค้างยาวเลยทีนี้ <laughs> ได้ซีม เนื่องจากที่เห็นแล้วนะฮะเมื่อกี้ ของผมก็เต็มแล้วนะฮะผมเพราะฉะนั้นจะขายไปเลยนะฮะเนื่องจากมันเยอะแล้วนะฮะ <laughs>
เยอะ
อันนี้ได้อะไรฮะเปิดมาไม่ได้อะไรเลยนะฮะอันนี้ก็ขายไปแล้วฮะ สำหรับผมนะคุณอาจจะเปิดไปก่อนก็ได้นะตอนเวลน้อยๆนะครับผม โอ้ทิปอันนี้ไว้สำหรับอัพในกดเข้าไปในเตานะฮะแล้วก็กดอัพวิญญาณนะครับผมของผมเป็น10หมดแล้วนะฮะก็เลยไม่ต้องอัพแล้วก็คือมันตันแล้วนะนี่เวลสูงสุดแล้วนะฮะ <laughs> ก็ขายไปอีกเช่นเคยนะ
เรารู้สึกขาเขามากเลยฮะ
<laughs> ขายไปอีกเช่นเคยนะมันเป็นส่วนตัวนะมันไปประมูลไม่ได้นะบูมแมลงเอามาทำไมฮะมีอยู่แล้วนะฮะ VIP กดไปไม่เคยใช้ได้ครับผมขายไปทิ้ง
เอางี้เลยเลยฮะ
โอเคมีการ์ดนะครับผม ได้ 7,786 นะครับผมพลังนะฮะไม่ใช่การ์ด
อืม
นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ รอลุ้นนะฮะว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบ้าย
เย